ดวงดาวในช่วงครึ่งเดือนแรกมกราคมนะคะ เปิดศักราชปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการย้ายของดาวสุภะก็คือเรื่องความสุขความเจริญของชาวตุลนะคะ ส่งผลอย่างไรกับเรื่องดังกล่าวโดยภาพรวมไปอัปเดตกันได้ ท่านใดลัคนาราศีตุลรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า ตุลาถึง สิบสี่ พฤศจิกายนก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับดวงดาวมีการย้ายวันที่ สอง มกราคมนะคะ เป็นดาวพุธเลขสี่นะคะ โคจรเข้าสู่ภพเรือนเพื่อนสังคมของชาวตุลนะคะ ไปอยู่ร่วมกับดาวลาภผลนะ ก็จะจับคู่กันเป็นเลขสิบสี่นะคะ สำหรับในข้อที่หนึ่งนะ ก็ถือว่าจะมีลาภผลนะคะ เกี่ยวเนื่องกับเรื่องเพื่อนเรื่องสังคม การเข้างานกลุ่ม การพบปะพี่น้องนะคะ การเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากก็ได้นะ ช่วงนี้จะมีลักษณะความคืบหน้าทางการสื่อสารนะ โดยเฉพาะงานที่ต้องประสานงานเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนอื่นๆนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการวิ่งเต้นยื่นเอกสารข้อมูลต่างๆมากหน่อยนะ เนื่องจากจะเป็นช่วงที่ไปอยู่คู่กับดาวลาภผลนะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นวาทศิลป์การสื่อสารข้อมูลตัวเลขนะ หรือเอกสารก็จะเป็นลาภผลกับชาวตุลช่วงนี้นะคะ ดาวพุธของชาวตุลนะคะ เป็นเจ้าเรือนสุภะนะ ก็คือเรื่องความก้าวหน้าเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ ก็จะมีความคืบหน้าทางการติดต่อประสานงานไม่ว่าจะเรื่องงานนะคะ เรื่องคำตอบรอคอยนะ หรืออะไรที่เป็นเชิงการได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีความคืบหน้าเกิดขึ้น โดยอาจจะเป็นข่าวดีก็ได้ หรือเป็นความคืบหน้าทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้นะคะ ยังหมายถึงเรื่องของการติดต่อทางไกลนะ ช่วงนี้ใครที่ติดต่อประสานงานต่างชาติต่างภาษานะคะ ถือว่าอาจจะมีรับผลได้ เรื่องของการมีโชคเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีนะคะ ประเภทงานออนไลน์นะ หรืองานการที่ทำเบื้องหลังนะ หรือเป็นที่ปรึกษานะ ก็จะได้ลักษณะเรื่องของการมีโชคจากการซุ่มทำโปรเจกต์บางอย่างนะคะ ใช้เวลาไปกับการโฟกัส หรือว่าหาคำตอบบางอย่าง หรือทุ่มเทในโครงการโปรเจกต์ที่กำลังซุ่มทำคนเดียวนะคะ การเตรียมตัวเตรียมงานเพื่อเปิดตัวต่างๆนะ ก็เป็นได้ ดังนั้นช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ชาวตุลนะคะ มีโชคลาภจากเรื่องเพื่อเรื่องสังคม การสื่อสารทุกรูปแบบพูดอ่านเขียนนั่นเองนะคะ สำหรับในข้อสองนะคะ จะเป็นช่วงที่ดาวพระเกตุทับลัคนาและดาวประจำตัวเข้าภพปุตตะนะคะ ช่วงนี้ก็ส่งผลดีกับชาวตุลนะในเชิงพลังที่มองไม่เห็นเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับตัวตนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความฝันเรื่องไอเดียนะคะ เรื่องประสบการณ์ทางจิตแปลกๆ ก็ไปถึงนะคะ ชีวิตสัมพันธ์กับเรื่องต่างชาติต่างภาษานะ หรือแม้แต่ช่วงนี้นะคะ ดาวพระเกตุกระตุ้นให้ทำสิ่งใดก็มักจะมีลักษณะเวลาเตรียมตัวน้อยนะคะ มีอะไรก็มักจะรีบรีบด่วนด่วนได้ เป็นช่วงที่ดาวพระเกตุนะคะ เข้าทับลัคนาและดาวตัวตนเข้าสู่ภพเรือนปุตตะนะ ก็เป็นช่วงที่มีโปรเจกต์โครงการใหม่ๆเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นงานนะคะ เรื่องความหวังนะ หรือแม้แต่เรื่องของความคิดสร้างสรรค์การออกแบบนะ ส่งผลให้ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้นะคะ ช่วงนี้จะไอเดียบรรเจิดเป็นพิเศษนะคะ เป็นช่วงที่อาจจะเป็นเจ้าโปรเจกต์เจ้าไอเดียนะ มีโครงการที่อยากหยิบจับทำหลายสิ่งนะคะ ก็ส่งผลกับเรื่องของ การอยู่ไม่ค่อยนิ่งของชาวตุลด้วยเนื่องจากพอดาวพระเกตุทับลัคนานะคะก็ส่งผลให้ เดินทางบ่อยก็ได้หรือว่าอยู่ไม่ค่อยติดที่นะเนื่องจากมีภารกิจหยิบจับนู่นนี่นั่นตลอดนะคะ ดาวพระเกตุนะคะจะส่งผลเชิงโชคลาภนะโดยในช่วงสองสัปดาห์แรกของปีหกแปดนะคะถือว่าจะมีโชคลาภที่โคจรแวะเวียนมาได้โดยเฉพาะช่วงนี้ดาวอาทิตย์ก็จะอยู่ในภพเรือนเพื่อนสังคมก็คือดาวรับผลนั่นเองนะคะ โชคลาภก็มาบ่อยขึ้นนะจากเรื่องคนเกื้อหนุนนะคะบางทีก็ได้เป็นอาหารการกินของใช้ของฝากนะคะเรื่องของเงินทองก็ได้บางทีก็มาจากเรื่อง งานการที่เพื่อนแนะนำนะคะมีลักษณะการส่งเสริมจากคนรอบตัวนะส่งผลให้ชาวตุลก็จะมีรับผลโคจรมาถึงตัวตนบ่อยขึ้นนะคะรับผลในช่วงนี้ก็ปุบปับฉับพลันเช่นเดียวกันบางอย่างที่คาดไว้บางทีก็จะอาจรอคอยในขณะที่บางอย่างไม่ได้คิดไม่ได้ฝันนะบางทีก็ได้มารวดเร็วนะคะสำหรับในข้อสามนะคะดาวประจำตัวเข้าสู่ภพเรือนปุตตะนะคะณจุดนี้จะไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์คู่เส้นศัตรูนะช่วงนี้ดาวหก เจ็ดถือว่าจะเจอกันทุกราศีนะเป็นการโคจรของดาวศุกร์นะคะที่โคจรมาพบดาวเสาร์นะซึ่งในทางโหราศาสตร์เขาเป็นคู่เสี้ยนศัตรูกันนะคะส่งผลกับเรื่องภารกิจของชาวตุลนะช่วงนี้ก็อาจจะมีจังหวะเรื่องของภารกิจหน้าที่เกี่ยวข้องกับภาระส่งเสียอุปการะเลี้ยงดูที่เยอะหน่อยนะคะหมายถึงเรื่องไปเกี่ยวข้องกับภาระสัตว์เลี้ยงก็ได้นะหรือช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ ใครกำลังริเริ่มทำโปรเจกต์โครงการใหม่ๆก็เป็นช่วงแก้ไขปัญหาปรับตัวนะคะเรียกว่าจะมีภารกิจการแก้ไขปัญหาปะปนอยู่ในช่วงนี้โดยตลอดด้วยเหมือนกัน เป็นช่วงที่ดาวประจำตัวนะคะก็คือดาวเจ้าเรือนมรณะเข้าสู่ภพเรือนปุตตะเป็นเชิงความเปลี่ยนแปลงนะช่วงนี้อาจจะมีการปรับตัวหลายสิ่งนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลานะคะในการทำกิจวัตรประจำวันต้องเปลี่ยนแปลงเนื่องจาก บุตรหลานบริวารนะคะมีความก้าวหน้าเปลี่ยนแปลงต่างๆเรื่องของการงานต่างๆมีลักษณะบางอย่างที่ จบลงนะเช่นภารกิจบางอย่างมันหมดเวลานะคะหมดวาระก็ได้หรือว่าไปต่อไม่ได้ก็มีอันที่จะต้องเปลี่ยนแปลงไปทำสิ่งอื่นๆนะคะมีความหวังหรือโปรเจกต์โครงการใหม่ๆเกิดขึ้นนะส่งผลให้เป็นช่วงปรับตัวหรือว่ากำลังทดลองสิ่งใหม่ๆค้นคว้าวิจัยเรื่องราวที่เป็นเชิงความหวังที่เกิดขึ้นนะคะ สำหรับข้อสี่นะคะเป็นช่วงที่ดาวอังคารยังคงโคจรถอยหลังนะจะโคจรถอยจนเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะคะจากเดิมที่อยู่ในภพกัมมะ มีกำลังไม่ค่อยดีนะถือว่าเมื่อดาวโคจรถอยหลังนะคะก็มีกำลังที่ดีกว่าเดิมนะแล้วก็อาจจะหมายถึงการที่ชาวตุลนะคะ ได้เดินทางไปยังสถานที่เก่าๆเดิมๆซ้ำๆนะเพื่อหาผลประโยชน์ได้เรื่องของการมีผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนนะเช่นลูกค้าเก่านะคะผู้สนับสนุนเดิมนะหรือว่าคนที่เคยเกื้อหนุนกันในอดีตช่วงนี้ก็แวะเวียนกลับมาให้ความอุปถัมภ์นะคะเป็นช่วงที่เรื่องเงินทองนะคะจะถอยหลังมุ่งหน้าเข้าสู่ภพเรือนที่ดีขึ้นแต่ก็ถือว่ามันเป็นความผิดปกติของเรื่องเงินนะช่วงนี้ก็จะเป็นลักษณะ อ่าเงินทอง รายจ่ายค่อนข้างมากอยู่นะคะ ในช่วงนี้เรื่องของความงอกเงยการจะได้เงินมักจะถูกตัดทอนตัดรอนออกไปเนื่องด้วยภารกิจเยอะรายจ่ายมากนะคะ แต่ก็จะมีเงินมาให้จับจ่ายใช้สอยไม่ขาดเหมือนกันนะเนื่องจากอิทธิพลของดาวพระเกตนะคะที่ อ่าไม่มีรูปร่างไม่มีสาเหตุนะไม่มีที่มาที่ไปนะคะ เป็นอิทธิพลของดวงดาวที่ เอาบุญเก่าที่เราเคยทำนะย้อนกลับมาช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะ ก็ส่งผลให้ชาวตุลก็จะผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆในช่วงเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะหากเรามองในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ เนื่องจากดาวหกเจ็ดนี้เขาเป็นเสี้ยนศัตรูเรื่องความรักความรู้สึกนะช่วงนี้ใครที่กำลังตกหลุมรักนะคะ หรือว่ามีความรักครั้งใหม่นะช่วงนี้ก็จะเป็นจังหวะที่อาจจะมีเวลาให้กันน้อยลงเนื่องด้วยภารกิจต่างๆนะหรือว่าไปหมกมุ่นทุ่มเทกับเรื่องอื่นๆนะคะ ใครที่มีครอบครัวนะคะ ช่วงนี้ก็อาจมีภารกิจบางอย่างที่เราเองก็ต้องฝืนใจทำเพราะมันเป็นภาระรับผิดชอบนะหรือบางอย่างก็ไม่ได้อยากทำเงินบางอย่างก็ไม่ได้อยากจ่ายนะแต่ก็เป็นเราที่จะต้องรับบทเป็นผู้นำนะคะก็ส่งผลให้ภารกิจก็ค่อนข้างที่จะ หยิบจ่ายใช้สอยเป็นภาระของชาวตุลนะคะบางครั้งหมายถึงเรื่องของการทำเพื่อสังคมนะช่วงนี้อาจจะเป็นงานประเภทงานการกุศลนะคะทำเพื่อคนหมู่มากนะงานที่ปฏิเสธยากหรือว่าไปเป็นสปอนเซอร์งานต่างๆนะคะก็ถือว่าเป็นการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะเสียสละเวลาเงินทองเพื่อคนหมู่มากก็เป็นได้นะคะช่วงที่จะมีดราม่าเรื่องอารมณ์ความรู้สึกได้ง่ายไม่ว่าจะในสังคมคนใกล้ตัวโดยเฉพาะคนต่างวัยนะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่รู้สึกได้ไวนะกับเรื่องทางอารมณ์นะไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจานะคะหรือเกิดความรู้สึกบาดหมางไม่ถูกใจเคืองกันนะด้วยเรื่องของคนต่างวัยรอบตัวได้นะคะสำหรับชาวตุลนะคะก็จะมีทั้งเรื่องดีๆนะคะรวมทั้งหลายสิ่งช่วงนี้นะต้องระมัดระวังเนื่องจากดาวคู่ศัตรูและดาวที่โคจรถอยหลังนะคะก็ส่งผลให้เรื่องเงินทองรายรับรายจ่ายของชาวตุลนะคะก็ถือว่ายังเข้าแรงออกแรงอยู่นะรวมไปถึงเรื่องของดาวหกเจ็ดนะคะที่โคจรมาพบกันก็ส่งผลกับเรื่องระวังดังกล่าวของชาวตุลนะคะขอฝากข่าวสารถึงชาวตุลสายบุญนะคะท่านใดสนใจเรื่องการให้การบริจาคนะเป็นช่วงต้นปีนะคะเปิดศักราชใหม่อยากทำบุญอยากบริจาคได้ใช้ประโยชน์นะคะและหนุนดวงเสริมชะตาของคุณไปในตัวฟังรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปนะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษสำหรับผู้เข้ารับฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะผ้าดิบสำหรับบริจาคจากหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเหลือเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิกู้ภัยในการปกคลุมหุ้มห่อเคลื่อนย้ายปิดบังส่วนที่ไม่สวยงามของร่างผู้วายชนเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนั่นเองนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษที่เหมาะสำหรับการใช้งานและได้ใช้เสริมดวงได้กุศลไม่ว่าจะเป็นการทำบุญวันเกิดอุทิศให้กับคนที่เรารักหรือคุณอยากจะเป็นผู้ให้เฉยๆก็ได้ ท่านใดสนใจนะคะ วิธีการสั่งซื้อก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ โอ เอ็น ห้าเก้า อย่าลืมเครื่องหมายแอดนะคะ แจ้งกับแอดมินนะคะว่าต้องการรับกี่ชุด หนึ่ง ชุดก็ยินดีนะคะ ใส่ชื่อได้หลายคนจะให้ทางแอดมินส่งต่อให้กับกู้ภัยเลยก็ได้ หรือว่าจะให้ส่งไปที่บ้านของคุณเพื่อไปบริจาคเอง ท่านใดสนใจนะคะ แต่ยังไม่พร้อมสามารถแอดไลน์ไว้ก่อนได้ หรือท่านใดอยากติดต่อสอบถามรายละเอียดก็ยินดีนะคะขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้นะคะ ร่ำรวยไม่มีเหตุผลสิ่งใดที่คุณเป็นทุกข์วิตกกังวลอยู่ หรือว่ามีความทุกข์ความเครียดกับเรื่องใดขอให้มลายหายสิ้นไปในฉับพลันนะคะ